สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันใหม่นะครับ บอกว่าในเรื่องของตัวที่ การนับ wave ยังไงไม่ให้หลงนะครับ ก็ในรูปแบบ wave เนี่ยมันเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันก็มี wave ขาขึ้นกับขาลงนะครับอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของตัว ทั่วๆไปนะครับ เราอธิบายคร่าวๆกันก่อนตรงนี้นะครับ ในเรื่องของตัว wave ขาขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวในเรื่องของตัวหนึ่งนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือ Basic Wave ก็คือเป็น wave ทั่วๆไปที่ทุกคนเรียนรู้กันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้าคลื่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C อันนี้คือเป็น Basic Wave นะครับ ก็คือเป็นโครงสร้าง wave ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็ อัตราส่วนระหว่าง wave นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็น คลิปแนะนำเบื้องต้นนะครับคลิปแนะนำเบื้องต้นนั้นผมผมก็ จะอธิบายแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆทำกันนะครับ ค่อยๆทำกันไป นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ และเรื่องของตัวตัว wave เนี่ยนะครับ เป็น basic wave ก็จะเป็นเรื่องในเรื่องของตัวโครงสร้าง wave พื้นฐานนั่นเองนะครับ ก็มี ห้า คลื่นแล้วก็ A B C เป็น สิ่งที่ควรรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ที่ต่อไปนะครับเราก็มาดูในเรื่องของตัว wave ซึ่งใหญ่ขึ้นละนะครับ ก็คือในเรื่องของตัว wave extension นะครับ extension เนี่ยก็ ทุกคนรู้อยู่แล้ว extension ก็คือขยายออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ wave หนึ่ง extension ก็คือ wave หนึ่งที่ขยายออก ขยายออกในที่นี้หมายถึงว่า wave หนึ่งเนี่ยมีขนาด ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดในสาม wave ในห้า wave นะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้ยังเดี๋ยวผมต่อขานิดนึง นะครับ เพื่อจะได้เห็นว่า wave หนึ่งเนี่ยยาวที่สุดนะครับ wave สองนะครับแล้ว wave สาม wave สี่ wave ห้า ดังนั้นดีกรีของ wave หนึ่งนี้ก็จะเป็นดีกรีที่ใหญ่พิเศษนะครับ เราพูดกันง่ายๆนะครับ ก็ในเรื่องของตัว wave หนึ่งเนี่ยนะครับ ตามกฎของ Elliott Wave แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าอยู่ในโครงสร้างใดๆ ก็ตาม wave หนึ่งนั้นต้องมีไม่ขนาดเนี่ยไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของโครงสร้างนะครับ ของโครงสร้าง wave โครงสร้าง wave ก็คือ ทั้งหมดเลยนี่นะครับห้าคลื่น ห้าคลื่นตรงนี้ที่ผมเขียนตรงนี้อันนี้คือโครงสร้าง wave มีห้าคลื่น wave หนึ่งห้ามเกินตรงนี้นะครับ โครงสร้างของตัว wave เนี่ยนะครับ ก็คือวัดดูจากขนาดความสูงนี่เองนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของตัว wave wave สาม extension นะครับ wave สาม extension เนี่ยตามกฎก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัว wave สามเนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะผมขยับภาพไปหน่อยนึงอ่ะโอเค เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัว wave สามเนี่ยปกติเนี่ย จะ มีความยาวนะครับยาวกว่า wave อื่นๆอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัว wave สามนะครับ คราวนี้พอมันเป็นเรื่องของ extension ก็คือ wave สามขยายออกอีกนะครับ ดังนั้นรูปแบบ wave เนี่ยมันก็อาจจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บ เห็นไหมครับตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นตัวตัว wave เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าคลื่นสามเนี่ยก็จะขยายมากกว่าปกตินะครับ ขึ้นมาอีกสองคลื่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลื่นที่ขยายออกนะครับ ซึ่งแน่นอนในเรื่องของตัว wave สามมาที่ขยายออกเนี่ย อัตราส่วนของ wave สี่เนี่ยนะครับในการพักตัวนะครับก็ จะพักตัวได้นะครับไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัว wave สามนี่เองนะครับไม่งั้นก็จะทำให้โครงสร้าง wave นั้นเสียไปนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราก็มาดูในเรื่องของตัวต่อไปก็คือในเรื่องของตัว wave ห้า extension นะครับหรือตัวห้าที่ขยายออกนะครับห้าขยายออกตรงส่วนนี้เนี่ย นะครับเรามาดูได้เลยว่าไอ้ตัวห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปรื๊ด ห้าตัวนี้ก็ต้องยาวที่สุดนะครับแน่นอนว่ามันก็อาจจะแตก poly wave ได้อีกนะครับมีเตแตกขึ้นย่อยได้อีกนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอะไรครับ wave ที่ขยายนะครับก็ พูดกันไว้เพียงแต่เพียงคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับตัว ตัว wave นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของตัวตัว wave ถัดไปนะครับเขาเรียกว่า double extension นะครับ double extension เนี่ยนะครับก็จะเป็น wave ซึ่ง มีการขยายตัวนะครับซ้อนนะครับซ้อนนะครับ สำหรับของผมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวสามยกกำลังสองนะครับหรือในตัว double wave ห้า extension เนี่ยก็คือเป็นห้ากำลังสองนะครับ ในที่นี้ก็คือในการขยายแล้วขยายอีกนะครับ ตามความเข้าใจนะครับตามความเข้าใจเราก็มาดูตรงที่โครงสร้าง wave ก่อนนะครับหนึ่ง สอง นะครับหนึ่ง สองใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมีเรามีขยาย wave ใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สองนะครับ สี่ ห้านะครับ wave หนึ่งนะครับ wave สอง นะครับ wave สาม wave สี่ wave ห้านะครับ ถ้าเราไปดูในโครงสร้าง wave จริงๆแล้วนะครับเราก็จะเป็นในเรื่องของตัว wave ย่อยนะครับก็คือในเรื่องของตัว เราเขียนว่าเป็นตัว i นะครับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง นะครับ ไอ สาม นะครับ ไอ สี่ แล้วก็ ห้า ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เล็กลงไปนะครับ เราก็ จะใส่ตัว i ตรงนี้แล้วก็วงเล็บนะครับ ถ้าของผมเป็นเป็นตัวของผมเองผมก็จะใส่เป็นในลักษณะของตัวเป็น เอส เอส นะครับ นะครับ อันนี้เราก็ ดูเป็นลักษณะของตัวพื้นฐานนะครับ ซึ่งของตัวเพื่อนๆเนี่ยมีเรียนรู้มานะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตัวโครงสร้างหรือตัวรูปแบบเนี่ยจะเห็นได้ว่าการขยายของ extension คืออยู่ในคลื่นสามนะครับ และคลื่นสามขยายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น double extension นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างซึ่ง ยืดยาวมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าการนับ wave ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ นับ wave ก็อาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ที่วิ่งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะ นับ wave ไม่ถูกนะครับ นับ wave ไม่ถูก นะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวเงื่อนไขนะครับ ในเรื่องของตัวดีกรีเองก็ดีนะครับ ดีกรีเองก็ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวชั้น wave เนี่ยก็ต้องแบ่งกันให้ขาดนะครับ ก็มัน ซอยยิบซอยย่อยนะครับ เห็นไหมครับในในเรื่องของตัว wave เนี่ยเราก็จะนั่งดูนะครับและ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของตัว trend line นะครับ เห็นไหมครับว่าในในเรื่องของตัวโครงสร้างที่ขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็เป็น uptrend ตลอดนะครับ ก็ไม่ได้ทำ low กว่าก่อนหน้านะครับ ก็ ก็ตีไว้เป็น wave ขาขึ้นก่อนนะครับ อย่าคิดว่าตรงนี้นะครับ ตรง ไอ หนึ่ง ตรงนี้เนี่ย wave สามมันสั้นกว่าปกติจะเป็น B หรือเป็นอะไรเนี่ยเราเราคิดได้นะครับว่ามันเป็น B นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติตัวตัว wave ลงมาเนี่ยมันไม่ได้ทำ new low นะครับ ไม่ได้ทำ new low กว่า wave สองตรงนี้เนี่ย โอกาสที่ wave เนี่ยจะขึ้นไปอีกเนี่ยก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับนะ ดังดังนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวโครงสร้าง wave นั้นนะครับ มีรูปแบบนะครับ มีรูปแบบที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ อ่าต่อไปนะครับผมก็จะลบตรงชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปขยายในเรื่องของตัว Wave ห้า extension นะครับ Wave ห้า extension นี่ก็คือเป็นขึ้นขึ้นห้าที่ขยายนะครับ แล้วพอเป็น เป็นเรื่องของตัว double extension ก็คือขยายในปลาย wave ห้านะครับ คราวนี้เรามาดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คราวนี้เราก็มา หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ นะครับ แล้วเราก็มี ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไอ สี่ นะครับ แล้วก็หนึ่งใส่วงเล็บนะครับ เพื่อให้ ตัวนี้เป็นตัวเล็กๆลงไปนะครับ แล้วก็ขึ้นสาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้าตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าในในเรื่องของตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัว wave เนี่ยของมันก็ ตัว wave ห้าสุดท้ายเนี่ยจะยาวมาก <laughs> จะยาวมากนะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรจากคลื่นสามนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เราก็ว่ากันตามกฎจริงๆ ก็คือในเรื่องอะไรครับ wave สามต้องไม่สั้นที่สุด ใช่ไหมครับ ในเรื่องของตัว basic wave คือตัวคลื่นนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยไปจำว่าคลื่นสามต้องยาวที่สุดนะครับ ก็เพียงแต่ว่าหากคำนิยามคือ wave สามต้องไม่สั้นที่สุดนะครับการอยู่ที่การตีความนะครับ ในเรื่องของตัวกฎเนี่ย มันก็ถ้าสมมติเราจำกัดอย่างถูกต้องเนี่ย การนับ wave นับอะไรก็จะง่ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวซับซ้อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะนะครับว่าในเรื่องของการซับซ้อนเนี่ยมันมีการต่อเนื่องนะครับ มีการต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาให้สำหรับคนนับ wave ใหม่ๆหรือหรือนักท่องเวฟใหม่ๆเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่รู้จักโครงสร้างของตัว wave ได้ดีมากเพียงพอนะครับ รวมถึงเงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ไปอีกหนึ่งรูปแบบละนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของตัวหนึ่งที่จะค่อนข้างมีปัญหานะครับ ก็คือในเรื่องของตัวเอ่อ fifth wave failure นะครับ หรือว่า wave wave ห้าล้มเหลวนะครับ wave ห้าล้มเหลวเนี่ยนะครับ ในเรื่องของตัวเงื่อนไขมันนะครับ คือมันโครงสร้างแรกเนี่ยนะครับ ที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเหมือนปกติครับหนึ่ง สอง สาม ในเรื่องของ basic wave เหมือนปกตินะครับ แต่พอมาถึงขึ้นสี่นะครับขึ้นสี่เนี่ยขึ้นสี่ตรงนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ ที่จะเกิด wave ห้า failure เนี่ยขึ้นสี่เนี่ยอาจจะก็จะมีการลงลึกมากกว่าปกตินะครับ เป็นเงื่อนไขที่หนึ่งนะ แล้วพอเงื่อนไขที่สองก็คือ wave ห้าเนี่ยไม่สามารถทำ new high เหนือ wave สามแต่อะไรครับ แต่ต้องมันมีต้องมีโครงสร้างมันต้องมีโครงสร้างห้า wave เช่นกันนะอ่ะนะครับ เป็นโครงสร้างย่อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นโครงสร้างย่อยเนี่ยมันมีสาม wave นะครับ ผมว่าเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลายสีฟ้ามานะครับหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะอันที่ถูกก็คือตัวสีแดงนะครับ สีฟ้านี่ไม่ถูกอันนี้ผิด อันนี้ก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็น B wave นะครับ ก็มีสามคลื่นนะครับส่วนสี่ตรงนี้เราก็กลายเป็น A ไปนะครับ ก็ขึ้นสี่ก็ต้องมีการลงมามากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นในรูปแบบของตัว wave เนี่ยนะครับที่ถูกต้องมันก็จะมีในเรื่องของตัวนะครับ ตัว wave ที่เกิดขึ้นนี้เองนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นมาตามตามมาคืออะไรรู้เปล่าครับ พอ wave ห้ามันเกิด failure ปุ๊บเนี่ยนะครับ การลงนะครับ การลงของราคาจะค่อนข้างรุนแรงนะครับ ค่อนข้างรุนแรง กด A เนี่ยจะมีรุนแรงแล้วตัว B เนี่ยขึ้นไปหน่อย C ก็รุนแรงนะครับ หลายๆคนก็จะมองดูว่าตรงนี้เนี่ย นะครับ เป็น เป็นรูปแบบคล้ายๆกับตัว Head and Shoulder นะครับ Head and Shoulder เห็นไหมครับ จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนมุมมองก็จะเป็นในลักษณะนั้นเพียงแต่ว่าเป็นไรครับ <laughs> อันนี้นะครับ ที่เขาเขาคุยคุยกันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เป็นการนึกคิดในการเปรียบเทียบนะครับ Head and Shoulder นะครับ กับในเรื่องของตัว Fifth Wave Failure นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรแล้วนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของตัวเทรนนะครับ เป็นในเรื่องของตัวเทรนนะครับ ผมเปลี่ยนนิดนึงนะครับ T R E A เทรนนะครับ แต่ถ้าสมมุติไม่พอไปถึงตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ ในรูปแบบของตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป็น channeling นะครับ on last wave last wave นี่ก็คือ wave ห้านะครับ wave ห้า wave ห้าของใดๆก็ตามนะครับ ใดๆก็ตามก็คือในเป็นเป็นคลื่นสุดท้ายของตัว wave นั้นนะครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ในโครงสร้างใหญ่หรือโครงสร้างเล็กก็ตามนะครับ ในเรื่องของคลื่นตัว channeling ที่เกิดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าถ้ามันเกิดเป็น channeling ก็คือ channel ก็คือในเรื่องของการช่องราคา มันเกิดการขยายออกนะครับ ขยายออกก็มีหลายรูปแบบนะครับ หลายรูปแบบนะครับ แต่เรื่องเรื่องปกติเรามาดูตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม นะครับ นะครับ สี่ นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเกิดเป็นคลื่นย่อยขึ้นมานะครับผมเขียนเดี๋ยวพื้นที่น้อยไปนิดนึงนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวผมขอเขียนเป็น เป็นพัดย่อลงมาแล้วกันนะครับ สี่ อ่า โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในในเรื่องของตัวช่องราคานะครับ ในเรื่องของตัวมาตรฐานนะครับ และในเรื่องของตัวโครงสร้างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของตัวเป็น channeling นะครับ ก็คือตรงปลายนะครับ ต้องมีมุมทะแยงขึ้นเสมอนะครับสำหรับตัวเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วแน่นอนว่าในเรื่องของเทรนขาลงนะครับ ตัวปลายของ channel นี่ก็จะเป็นลักษณะรูปของขาลงเสมอนะครับ อันนี้เราก็จะไปอะไรครับ ไปขยายกันอีกทีนะครับ ในเรื่องของตัว โครงสร้างและเงื่อนไขของมันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของมันของมันเนี่ยมีหลายอย่างมากๆนะครับ ก็ หลายๆคนก็จะมองว่าจะมันจะเป็นในเรื่องของตัว นะครับ triangle นะครับ หรือเป็น expanding triangle ก็จะอยู่ในเรื่องของตัวตัว channel เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของตัวราคานะครับ ซึ่งหากเราโฟกัสไปมันก็จะกลายเป็นว่า ขึ้นห้านะครับ ขึ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเรื่องของอะไรตัว sideway up โดยมีเงื่อนไขต่างๆมากมายเลยว่าจะเป็นในลักษณะว่าเป็นเรื่องของตัว คลื่นที่เกิดขึ้นเป็น สาม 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 เพื่อให้ครบห้านะครับ หรือจะเป็นรูปแบบ standard เป็น ห้า สาม ห้า สาม ห้า นะครับ ซึ่งรูปแบบตรงนี้ก็ยังมี นะครับอีกมากมายนะครับ แต่ในเรื่องของตัว channeling เนี่ยนะครับก็ ทิ้งไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มาฟังใหม่นะครับ แต่หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าในเรื่องของตัว channeling เนี่ย นะครับ เรามีการตีเส้น ตีเส้นจากอะไรครับ wave ศูนย์นะครับ wave ศูนย์ ศูนย์มาสอง นะครับ หนึ่งมาสามนะครับ แล้วก็สองไปสี่ นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของตัวรูปแบบของโครงสร้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาใบ้หวนกันนะครับอ่ะคราวนี้เราจะมาดูดูโครงสร้างของมันมั่งนะครับ เขียนไปอย่างนี้ตึ๊ด แต่แน่นอนว่าในเรื่องของตัวนี้นะครับ มันก็ ปลายตัวปลายของมันเนี่ยต้องทำ new high เสมอนะครับ จะ high มาก high น้อยยังไงก็ตามนะครับ ก็คือต้องเป็น high นะครับ ในเรื่องของตัว ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ก็คือในเรื่องของตัวจุดเริ่มต้นของตัว wave ลงนะครับ wave ลง อันนี้เป็นศูนย์นะครับ อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้เดี๋ยวโทษที ผมเขียนผิดตัวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เช็คเว็บนิดนึงก่อนอ่ะเดี๋ยวเขียนใหม่เขียนใหม่ นะครับหนึ่งสองสาม สี่ สองสามสี่ โอเค หนึ่งสองสามสี่ สี่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่งเลขสอง เลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้าครับ ตัวคุมที่เกิดขึ้นนะครับก็จากไอตัว ตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว ศูนย์และสองนะครับ แล้วก็ หนึ่งและสาม นะครับหรือบางทีเขาอาจจะเป็นสองและสี่เพื่ออะไรครับการปรับมุมนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า <laughs> ผมบอกกันตามตรงเลยนะครับในในเรื่องของตัว รูปแบบของ channeling เนี่ย บางทีรูปแบบของตัวราคาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือจะมีในเรื่องของตัว เว็บหนึ่งเราเราพูดถึงเป็นตัว A แล้วกันนะครับจะได้ดูลักษณะเป็นตัว A หรือตัว B เนี่ย จะมีขนาดใหญ่ที่สุด A หรือ B เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ที่สุด ในโครงสร้างเวฟที่เป็นในเรื่องของ channeling นะครับถ้าสมมติตัว A ใหญ่สุด นะครับ A ใหญ่สุดเนี่ย มันก็จะทำให้รูปแบบของตัวกรอบราคาเนี่ยเป็นการบีบลงที่แคบลงแคบลงแคบลงนะครับแต่ถ้าลักษณะของตัว B ใหญ่สุดนะครับ B ใหญ่สุดก็จะออกมาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคำนึงหรอกว่าถึงตัวเนี้ยเราก็อาจจะดูว่าในรูปแบบเนี่ยนะครับขยายหรือแคบเนี่ยนะครับ มันเป็นตามรูปแบบที่ ราคาเนี่ยใช้สำหรับการปรับนะครับของ ขึ้นขาขึ้นที่มีลักษณะของการขึ้นที่มาค่อนข้างรุนแรงนะครับ เว็บสามขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ตัวเว็บสี่ปรับฐานลงมาแล้วเว็บห้าเนี่ย จะเหมือนเป็นเว็บปรับฐานนะครับปรับฐานให้ราคานั้นนะครับสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้นะครับ ให้มันมีการขึ้นไปนะครับขึ้นไปขึ้นแล้วพับขึ้นแล้วพับนะครับเพื่อให้แนวโน้มของตัวมันเนี่ยนะครับสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของตัวกรอบเวลาก็ดีนะครับในเรื่องของตัวการกระจายของออกไปก็ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของมันนะครับ ในเรื่องของตัวเว็บขาขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวสับ ในสไลด์ถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคลื่นขาลงนะครับคลื่นขาลงเนี่ยมีกี่รูปแบบนะครับ ก็ ไว้เดี๋ยวเรามาตามชมกันนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็พูดมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์นะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน <laughs> นะครับผมก็เขียนไปตามอย่างนั้นแหละเขียนเล่นๆนะครับ ก็ เพื่อเพื่อให้อะไรครับตัวตัวช่องของมันเนี่ยครับมีการเคลื่อนไหวนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันหน่อยนะครับเพราะเรื่องรายได้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อัพคลิปบ่อยๆนะครับคนติดตามที่สมัยก่อนมีเยอะๆนะครับตอนนี้ก็ <laughs> หายหายไปละก็คือเบื่อเบื่อหน้าละเบื่อหน้าแล้วนี่ เวลามาคุยทีก็หายไปทีหลายๆเดือนครับอ่าตอนนี้มีเอ่อเขาเรียกว่าตัวแท็บเล็ตนะครับของตัว Samsung นะครับ อ่า อ่า เจ็ด เอฟ อี เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะในการเขียนในการทำสไลด์เนี่ยนะครับ ก็โฆษณาให้เขาด้วยนะครับ แต่ก็คงไม่ได้ตังค์ <laughs> ไม่ได้ตังค์นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่รุ่นรุ่นเก่าหน่อยละนะครับ รุ่นใหม่ก็ของ Samsung ก็มีนะครับ แต่ในเรื่องของตัว Apple นะครับ ก็ผมก็มีใช้มีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในเรื่อง อาการใช้แอปในการอัดหน้าจอเนี่ยผมก็ยังอาจจะไม่ถนัดนะครับ ตรงนี้ก็ผมเห็นว่าง่ายนะครับ ก็เลยเอามาใช้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ